ก้อนหยกก้อนนี้อุบัติขึ้นมาโดยบังเอิญจริงๆ คือชาวเหมืองหยกที่หาหยกโดยเฉพาะเนี่ยไม่ได้เจอนะ แต่ก้อนหินก้อนนี้กลับร่วงหล่นลงมาในเหมืองทองคำ หยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยต้องถูกแกะสลักด้วยช่างแกะสลักที่เก่งที่สุดในโลกอันดับหนึ่งตอนนั้นก็คือศาสตราจารย์เปาโลคนอิตาลีเขาสอนมหาวิทยาลัยการแกะสลักของโลกเลยนะ แล้วเชื่อเพื่อนๆคิดดูว่าเมืองอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองแห่งการแกะสลักหินที่ถ่ายทอดวิทยาการกันมาตั้งแต่โรมันศาสตราจารย์เปาโลจะบอกว่า magnet มี magnet มันเหมือนกับคล้ายๆกับเราเจียเจียหินแกะแกะสลักนะ แล้วมันจะมีแบบว่า แม่เหล็กอะดึงดูดปึ๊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 ด ช่วงที่แกะสลักใบหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามีอาการมึนเมา มึนเมาคล้ายๆอยู่ในภวังค์และสุดท้ายก็แกะสลักได้พระพักตร์ของพระพุทธเจ้าที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ศาสตราจารย์เปาโลเนี่ยเขาเป็นคริสต์นะแล้วเขาก็ไหว้กราบ พระหยกเนี่ยสองสามครั้งเพราะว่าเขารู้สึกว่าพอสลักที่ใบหน้าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีแม่เหล็ก พอสลักเสร็จปุ๊บความเป็นแม่เหล็กในใบหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยหายไป นะเขาบอกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ที่นี่คือวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานครนะครับ เป็น วัดสำคัญแห่งหนึ่ง ที่มีพระพุทธรูปหยกอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ข้างล่างก็เป็น พระสงฆ์รูปนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหลายคนรู้จักท่านคือหลวงพ่อวิริยัง หรือสมเด็จพระญาณวชิโรดม เป็นสมณศักดิ์ที่ถูกแต่งตั้งมานะครับ ท่านมีความสำคัญมากเพราะเป็นพระภิกษุสงฆ์สายกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นนั่นเอง ก็ บวชสามเณรแล้วก็ อุปถากรับใช้พระอาจารย์กงมาแล้วหลังจากนั้นก็ ไปได้รู้จักกับหลวงปู่มั่นแล้วก็ได้อุปถากรับใช้โดยตรงกับหลวงปู่มั่นนะครับ จะเป็น รุ่นราวคราวเดียวกับ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนเลยนะครับ หลวงพ่อวิริยังนะครับในในสมัยที่ท่าน เอ่อเป็นหนุ่มหนุ่มเป็นพระหนุ่มนะครับ ก็ได้ อุปถากรับใช้ใกล้ชิดกับหลวงปู่มั่นเลยแล้วก็ได้เรียน กรรมฐานแล้วก็ได้เรียน ความรู้ธรรมต่างๆกับหลวงปู่มั่นโดยตรงนะครับ แล้วก็ มี มีญาณจิตมีอภิญญาขั้นสูงเลยนะครับสายกรรมฐานนี้มีสมาธิขั้นสูงซึ่งช่วงท้ายของท่านท่านก็จะได้สอนสมาธิ หลาย หลายอย่างนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาใน YouTube ได้ ในที่ท่านสอนธรรมสอนสมาธิเนี่ย ซึ่งเป็นการทำสมาธิได้อย่างลึกซึ้งเป็นวิชากรรมฐานที่ลึกซึ้งมากๆมันมีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านอยู่วัด ธรรมมงคลแห่งนี้ ท่านก็ได้นั่งกรรมฐานอยู่แล้วก็มีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างพระพุทธรูป ที่เป็นองค์แทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยวัตถุที่มั่นคงถาวรที่สุด ก็ได้ตกลงใจว่าอยากจะได้หยกแต่หยกเนี่ยหายากมาก ท่านไปทั้งเมืองจีน ไปทั้งพม่าสืบเสาะหาก็ไม่ได้หยกเนื้อสวยที่อย่างตั้งใจนะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านก็นั่งสมาธิกรรมฐานอยู่กึ่งหลับกึ่งตื่นนะในบทสัมภาษณ์ของท่านนะ ท่านบอกว่า เห็นในนิมิตเห็นเป็นก้อนหินก้อนหยกขนาดใหญ่เลย แล้วท่านก็บอกว่าเออเนี่ยหยกขนาดใหญ่ได้อุบัติขึ้นมาแล้วนะ และปรากฏว่าท่านได้ให้คอนแทคกับเหมืองหยกต่างๆ ปรากฏว่าเหมืองหยกที่แคนาดาติดต่อมาว่า จู่ๆอ่ะ ก็มีก้อนหินก้อนหยกอ่ะ หล่นร่วงลงมาจาก ภูเขาเทือกเขาอยู่ในแถบ ประเทศแคนาดาอยู่ในเปลือกโลกที่เรียกว่าขั้วโลกเหนือ เป็นเมืองหนาว ก้อนหินก้อนนั้นได้หล่นลงมาแล้วก็ชาวเหมืองก็เข้าไปดูแล้วปรากฏว่าเป็นหยกก้อนมหึมา ที่เหมืองหยกประเทศแคนาดาเนี่ยติดต่อมาว่าจู่ๆก็มีก้อนหิน หยกเนี่ย ได้ไหลลงมาจากภูเขานะครับ แล้วก็จมลงแม่น้ำลึกลึกหลายสิบเมตรเลย พอให้คนเข้าไปดูเนี่ย ก็รู้ว่าก้อนหินก้อนใหญ่มหึมาเนี่ยคือหยกแท้ เป็นหยกแท้เนื้อเขียวหยกเนฟไฟ ในประเทศแคนาดา แต่หยกที่เขาพบเนี่ยกลับเป็นหยกที่พบในเหมืองแห่งหนึ่งแต่เป็นเหมืองทองคำ ไม่ใช่เหมืองหยกโดยเฉพาะครับ แสดงว่าที่หลวงพ่อวิริยัง นิมิตมาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าก้อนหยกก้อนนี้อุบัติขึ้นมาโดยบังเอิญจริงๆ คือชาวเหมืองหยกที่หาหยกโดยเฉพาะเนี่ยไม่ได้เจอนะ แต่ก้อนหินก้อนนี้กลับร่วงหล่นลงมา ในเหมืองทองคำ ชาวเหมืองทองคำก็เลยติดต่อซื้อขายกับชาวเหมืองหยก ก็เลยได้หยกก้อนนี้มาดังในนิมิตของหลวงพ่อวิริยังว่าเอออยากจะได้หยกก้อนเนื้อแท้ก้อนหนึ่งเขียวสวยๆขึ้นมาสุดท้ายท่านก็ไป ติดต่อซื้อขายแล้วก็ บินไปที่แคนาดาด้วยด้วยท่านเองเลยนะบินไปต้องต่อเครื่องบินขึ้นไป จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่อขึ้นไปยังประเทศแคนาดาในจุดที่เป็นเหมืองลึกแล้วก็เป็นหิมะล้วนๆเลยอากาศหนาวเหน็บเลยหลวงพ่อตอนนั้นอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ อายุท่านประมาณห้าสิบ ต้นๆตอนนั้นนะ แต่ภาพนี้คือท่านอยู่ในอายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วนะอันนี้ภาพ ภาพนี้คือในวัยชราท่านละ รูปรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยจะเหมือนท่านมากๆเลยนะแต่ตอนนั้นท่านหนุ่มอยู่ประมาณห้าสิบกว่าอายุห้าสิบกว่าประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับเพื่อนๆตื่นเกิดหรือยังนะครับผมเกิดได้ปีหนึ่งพอดีตอนนั้นท่านไปบินไปที่ประเทศแคนาดาแล้วก็ไปซื้อก้อนหินมาปรากฏว่าก้อนหินหยกเนี่ยสามสิบสองตัน เพื่อนๆสามสิบสองตันเนี่ย มูลมูลค่าตอนนั้นนะประมาณยี่สิบล้าน คิดดูว่ายี่สิบล้านเมื่อ เมื่อสี่สิบปีก่อนนะ ราคายี่สิบล้านนะหยกหยกปัจจุบันเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ หยกเนื้อแท้เลยนะสามสิบสองตันขนาดขนาดใหญ่มากอันนี้คือถูกตัดทอนมาแล้วนะ หยกจริงๆอะใหญ่กว่านี้อีกแล้วเขาก็ตัดทอนออกมาสุดท้ายก็เอามาที่ประเทศไทยแล้วก็มาตัด มาตัดเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมขึ้นโครงที่ โรงงาน โม่หินสระบุรี แต่ปัญหาเกิดคืออะไรรู้ไหม ไม่มีใครสามารถแกะสลักก้อนหินหยกได้เพราะตอนนั้นมันเป็น มันเป็นเทคโนโลยีใหม่อ่ะหยกเนี่ยเป็นหินที่มีความแข็งสูงมาก มีความแข็งมีความคงทนสูงมาก แล้วปรากฏว่าช่างแกะสลักเมืองไทยเนี่ยก็แกะสลักได้แค่เนื้อหินอ่อนๆเนื้อหินแบบอย่างเช่นหินอ่อน แล้ว ทีนี้ต้องต้องทำยังไงหลวงพ่อวิริยังก็บอกว่า ก้อนหิน หยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยต้องถูกแกะสลักด้วยช่างแกะสลักที่เก่งที่สุดในโลกอันดับหนึ่งตอนนั้นก็คือศาสตราจารย์เปาโลคนอิตาลีเขาสอนมหาวิทยาลัยการแกะสลักของโลกเลยนะ แล้วเชื่อเพื่อนๆคิดดูว่าเมืองอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองแห่งการแกะสลักหินที่ถ่ายทอดวิทยาการกันมาตั้งแต่โรมันตั้งแต่ โบราณละเขาแกะสลักหินเป็นโครงสร้างของ สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทวิหารอะไรต่างๆนานาแล้วก็สร้างรูปปั้นที่สวยสดงดงาม ช่างแกะสลักพวกนี้เขาสืบทอดวิชากันมา จนมาถึงศาสตราจารย์เปาโลเนี่ย นับว่าเป็นอันดับหนึ่งในสมัยนั้น แล้วหลวงพ่อวิริยังก็บินไปเลยบินไปที่อิตาลีปรากฏว่าไม่เจอศาสตราจารย์เปาโลเพราะว่าตอนนั้นคืออะไรรู้ไหมปิดเทอมพอดีครับเพื่อนๆปิดเทอมพอดีวันสุดท้ายจะบินกลับประเทศไทยปรากฏว่าไปเดินตลาดนัดคล้ายๆเป็นตลาดนัดอะเป็นตลาดกลางคืนอะเป็นตลาดที่ คล้ายๆห้างสรรพสินค้าเล็กๆถ้าเพื่อนได้ไปยุโรปเพื่อนๆจะเห็นเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆอะที่เป็น shop shop พวกนั้นนะปรากฏว่าคนที่นำทางหลวงพ่อวิวิริยังไปอะเอ้าอันนี้ศาสตราจารย์เปาโลนี่ ปรากฏว่าวันสุดท้ายก่อนจะบินกลับเมืองไทยไปเจอศาสตราจารย์เปาโลโดยบังเอิญ เป็นเป็นนักแกะสลักมือหนึ่งแล้วก็เป็น เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่สอนแกะสลักอันดับโลกด้วยนะครับสุดท้ายก็ได้ตกลงใจกันศาสตราจารย์เปาโลก็บินมาเลย บินมามาดูงานแล้วก็มาช่วยท่านแกะสลักเกิดปัญหามากมายเลยถ้าศาสตราจารย์เปาโลบอกว่าแกะสลักมาทั่วโลกไม่เคยเจอช่วงพระพักตร์ของพระพุทธรูป ช่วงใบหน้าของพระพุทธรูปอะ ศาสตราจารย์เปาโลจะบอกว่า magnet มี magnet มันเหมือนกับคล้ายๆกับเราเจียเจียหินแกะแกะสลักนะ แล้วมันจะมีแบบว่า แม่เหล็กอะดึงดูดปึ๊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 ด ช่วงที่แกะสลักใบหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามีอาการมึนเมา มึนเมาคล้ายๆอยู่ในภวังค์และสุดท้ายก็แกะสลักได้พระพักตร์ของพระพุทธเจ้าที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ศาสตราจารย์เปาโลเนี่ยเขาเป็นคริสต์นะแล้วเขาก็ไหว้กราบ พระหยกเนี่ยสองสามครั้งเพราะว่าเขารู้สึกว่าพอสลักที่ใบหน้าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีแม่เหล็ก พอสลักเสร็จปุ๊บความเป็นแม่เหล็กในใบหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยหายไป นะเขาบอกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากแล้วหลังจากแกะสลักเสร็จแล้วนะประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ พอแกะสลักเสร็จแล้วก็ มามาวัดเนี่ยทุกปีเลยนะครับ ถ้าพูดถึงว่าในยุคสมัยนั้นนะการแกะสลักหยกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับนับว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ของโลกอีกแห่งหนึ่งในยุคนั้นนะแล้วก็ได้ได้ช่างแกะสลักอันดับหนึ่งด้วยแล้วในในยุคสมัยนั้นนะเป็นหยกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นด้วยนะ พระพระแม่กวนอิมองค์นี้ก็ทำมาจากหยกเขียว เป็นหยกชิ้นส่วนเดียวกันกับ หลวงพ่อหยกเขียววัดธรรมมงคลนะครับที่หลวงพ่อวิริยัง ผมกำลังจะสื่อความหมายว่าก้อนหยกเนี่ยก้อนใหญ่มาก แล้วเขาก็จะแบ่งหั่นเอาไว้แกะสลักพระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหลังนี้ แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่แหละที่มีขนาดใหญ่เรียวยาวเนี่ยเขาก็ มีแนวคิดว่าจะแกะสลักเป็น ปูชนียวัตถุเอาไว้ รูปเคารพรูปหนึ่งก็เลยนึกถึงการสร้าง พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ขึ้นมานะครับจะอยู่เบื้องหลังของหลวงพ่อพระหยกเขียวเลยเนี่ย ก็เป็นหยกเนื้อเดียวกันหยกเนฟไฟล์จากแคนาดาเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้เรารู้ว่า ก้อนหยกที่อุบัติขึ้นมาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากเลยใหญ่มากขนาดไหนนะครับขนาดสามสิบสองตันนะแล้วก็ถูกแบ่งออกมาได้ทั้งพระพุทธรูปพระหยกเขียวแล้วก็ได้ทั้ง พระแม่กวนอิมองค์นี้นะครับก็ถือว่าเป็น ในในยุคนั้นนะถือว่าเป็นพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่แกะสลักหยกเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ามีองค์ใหม่มาแทนที่หรือยังนะครับก็ เช็คเช่นเดียวกันกับหลวงพ่อพระหยกเขียวเหมือนกัน ในยุคแรกนั้นนะก็นับว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไป เมื่อสักครู่นี้ ผมพาท่านไปเล่าประวัตินะครับ ศาลานี้ อยู่ตั้งอยู่ที่วัดธรรมมงคลสุขุมวิทนะ มีชื่อว่าพระพุทธธรรมมงคล พระพุทธมงคล ธรรมศรีไทยศาลาหลวงพ่อหยกนะครับ เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อหยก แล้วก็มีรูปเหมือนของหลวงพ่อวิริยังผู้สร้างแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมที่สร้างมาจากหินก้อนเดียวกัน กับหลวงพ่อหยกเขียวซึ่งเวลาเขาหั่นหลวงพ่อหยกเขียวอะเพื่อให้เข้าโครงรูปเป็นพระพุทธรูปอะส่วนที่เหลือนี่แหละเขาเอามาสร้างเจ้าแม่กวนอิมนะครับเบื้องหลังนี้งดงามมากๆเพราะว่าผมออกมาคุยข้างนอกดีกว่าเพราะว่าสามารถที่จะ ใช้เสียงได้ชัดเจนกว่า ผมไปเล่าประวัติให้ท่านฟังแล้วว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะ เจอหยก เพราะหยกเนี่ยเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า ที่หาได้ยาก ยิ่งเวลาผ่านไปเหมือนกับที่หลวงพ่อวิริยังได้กล่าวเอาไว้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปหยกยิ่งมีมูลค่าเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนี้ตามเหมืองต่างๆเนี่ยก็จะจะพบหยกเนื้อแท้ เนื้อสวยๆได้น้อยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่า กลไกทางธรณีวิทยากว่าจะเกิดหยกขึ้นได้นี่ เขาบอกว่ายากมากๆโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีการพบแหล่งเนื้อหยกนะครับอาจจะพบในอนาคตก็ได้ เราก็ไม่รู้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีการพบแร่หยกในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากประเทศพม่าประเทศจีน นะครับประเทศ ประเทศตุรกีหรือประเทศอะไรก็มีนะเห็นเห็นเห็นร้านขายหยก ช็อปหยกอะเอามานำเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็หยกประเทศแคนาดาก็เป็นหยกหนึ่งที่ ค้นพบมานานแล้วแล้วก็ ถูกนำส่งออกมานานแล้วนะครับแต่การที่จะพบหยกที่ขนาดใหญ่มหึมาได้เนี่ยเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆโดยเฉพาะหยกก้อนเนี้ยสามสิบสองตันเนี่ยไม่ได้พบที่เหมืองหยกแต่พบที่เหมืองทองคำเหมืองทองคำเขาเลยคอนแทคกันบอกว่าเอ้ยพบหยกนะ มาอยู่มาซื้อซื้อต่อ พอพอเหมืองหยกมาซื้อต่อจากเหมืองทองคำใช่ไหมก็ติดต่อมาอย่างหลวงพ่อวิริยังพอหลวงพ่อวิริยังเนี่ย ให้คอนแทคเอาไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พบหยกเนี่ย ติดต่อเขามาติดต่อท่านมา มีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับตอนก่อนตอนที่ท่านได้หยกมาเนี่ยท่านยังไม่มีเงินเลยนะท่านมีเงินมัดจำแค่สองแสนนะแต่ก้อนหินเนี่ยยี่สิบล้านนะ แล้วด้วยบารมีของท่านเองอ่ะท่านก็บอกญาติโยมว่าท่านตั้งใจจะแกะสลักพระหยกเนาะท่านก็รวบรวมเงินได้จนครบนะ ได้ได้ทั้งเงินค่าหยกได้ทั้งเงินค่าจ้างช่างแกะสลักสามคนชาวอิตาลีนะ แล้วก็ เศษเศษหยกเนี่ยเอามาทำเป็นวัตถุมงคลเล็กๆเนี่ยขายอยู่ในร้านวัตถุมงคลของวัดธรรมมงคลแห่งนี้ซึ่งผมก็ เช่ามาแล้วสองครั้งอยู่บ้านนะครับเป็นพระสมเด็จแกะสลักเป็นส่วนหนึ่งของก้อนหินหยกก้อนนี้เลย แม่ขยับมาตรงนี้ จะได้เห็นพระหยกหน่อย นะอ่าเนี่ย ที่เนี่ยมีให้เช่าวัตถุมงคลนะเป็นพระสมเด็จพระนางพญาที่แกะสลักเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย ชิ้นชิ้นเล็กๆเนี่ยบางบางชิ้นเนี่ย ยังทันปลุกเสกของหลวงพ่อวิริยังเลยนะ ยังอยู่นะครับยังอยู่ที่ร้านขายจำหน่ายเช่าวัตถุมงคลของวัดที่นี่ มีทุกรุ่นเลย เนี่ยเกิดจากหยกชิ้นเล็กๆเนี่ยแหละมาแกะสลักเพราะฉะนั้นใครอยากได้ความเป็นมงคลกับก้อนหินอัศจรรย์ที่อุบัติขึ้นมาในยุคสมัยของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็อุบัติอุบัติขึ้นมาโดยบารมีของหลวงพ่อวิริยังพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นที่เป็นศิษย์สายตรงเลยนะท่านธุดงค์ธุดงค์ตามหลวงหลวงพระอาจารย์มั่นเนี่ยมาโดยตลอด อุปถากรับใช้พระอาจารย์มั่นมาโดยตลอดได้รับคำสั่งสอนจากหลวงปู่มั่นมาโดยตลอดแล้วก็ สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงนะครับซึ่งเราไม่อาจทราบได้หรอกว่า เหล่าบรรดาอริยสงฆ์ท่านบรรลุธรรมขั้นไหนกันแล้วบ้างนะครับแต่ว่าแต่ว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆของหลวงพ่อวิริยังเนี่ยมีมากมายจากลูกศิษย์นะครับซึ่งท่าน คือเป็นเป็นพระท่านหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แล้วกันนะครับแล้วก็สมกับบารมีของท่านที่ที่ได้พบก้อนหยกที่ อัศจรรย์ที่สุดเป็นก้อนหยกจากขั้วโลกเหนือ นะครับแล้วเดินทางมาไกลจนถึงเมืองไทยแห่งนี้ดินแดนแห่งพุทธภูมิดินแดนแห่งจุดกำเนิดของพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเอามาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดแล้วล้ำค่าที่สุดด้วยมูลค่าของหินหยกนั่นเองนะครับจากช่างแกะสลักอันดับหนึ่งของโลกในยุคสมัยนั้นนะครับนี่คือหลวงพ่อหยกเขียวแห่งวัดธรรมมงคลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมอาจารย์ต๋อยไซตามะจะไปที่ไหนกันต่อติดตามติดตามเอาไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปค้นหากันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอให้บารมีของหลวงพ่อหยกดลบันดาลให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ